มาทำความรู้จักกับนายหน้า เจ็ดสองสี่ Affiliate ค่ะ สำหรับการเป็นนายหน้า เจ็ดสองสี่ Affiliate จะเน้นไปที่การขายประกันออนไลน์เป็นหลัก ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ทำงานได้แค่มีอินเทอร์เน็ต เริ่มต้นจากหากคุณเป็นนายหน้า เจ็ดสองสี่ Affiliate ก็จะมีลิงก์ติดคุกกี้เป็นของตัวคุณเอง ที่สามารถนำไปแชร์ในโลกออนไลน์ได้ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook หรือเว็บบอร์ดต่างๆ หรือบางท่านต้องการทำการโฆษณาบน Google ก็สามารถนำลิงก์ Affiliate ไปใช้งานได้เลยค่ะ นอกจากนี้ยังมี Microsite ซึ่งเป็นเว็บไซต์ของ เจ็ดสองสี่ เองค่ะ ที่ให้นายหน้าสามารถนำไปใช้ได้ฟรี แล้วยังสามารถปรับแต่งเองได้ด้วยค่ะ เพื่อนำไปเป็นอีกหนึ่งช่องทางการขายค่ะ การขายประกันออนไลน์สำหรับนายหน้า เจ็ดสองสี่ Affiliate นะคะ เพียงแค่คุณแชร์ลิงก์ที่ติดลิงก์คุกกี้ของคุณไปให้ลูกค้า แล้วก็อย่าลืมแนะนำให้ลูกค้าสมัครสมาชิกทันที เผื่อว่าตอนนี้ลูกค้าจะยังไม่ตัดสินใจทำรายการ แล้วจะกลับมาทำรายการใหม่ในอนาคต ผลประโยชน์ตรงนี้ก็จะยังเป็นของคุณอยู่ค่ะ โดยที่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ ลูกค้าสามารถทำรายการได้ด้วยตัวเอง แล้วก็ไม่ต้องกรอกใบคำขอที่เป็นกระดาษค่ะ แต่ถ้าหากคุณลูกค้าไม่สะดวกในการทำรายการเอง นายหน้าก็ยังสามารถทำรายการให้ลูกค้าได้ โดยคีย์งานให้ลูกค้า แถมยังได้ค่าคีย์ด้วยนะคะ และยังสามารถตรวจสอบกรมธรรม์ของลูกค้าในรายการประวัติการซื้อค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการเป็นนายหน้า เจ็ดสองสี่ Affiliate ทำให้คุณรู้สึกว่าการขายประกันออนไลน์นั้นง่าย และลดขั้นตอนมากกว่าที่คุณคิดใช่ไหมคะสำหรับใครที่สนใจอยากเป็นนายหน้านะคะ สามารถสอบถามได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ